เจ้าสวัสดีเจ้าน้องละไม รุมาคม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองดอกคำใต้นะเจ้ารับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานในเขตเทศบาลเมืองดอกคำใต้ถึงรับผิดชอบอยู่ยี่สิบหกชุมชนนะเจ้าปัญหาที่เกิดขึ้นของเทศบาลเมืองนะเจ้า อันดับแรกเป็นเกี่ยวกับการเบิกจ่ายงบประมาณในการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานนะเจ้า ซึ่งการจัดเก็บครั้งเนี้ยบ่มีระเบียบที่ชัดเจนในการรองรับในการจ่ายเงินเจ้า เพราะว่าที่ผ่านมาในการจัดเก็บข้อมูลจปฐนะเจ้าซึ่งปรับเปลี่ยนมาจากปรับเปลี่ยนของเทศบาลเมืองจะปรับเปลี่ยนเป็นข้อมูลพื้นฐานเปิ้นมีหลักเกณฑ์มีระเบียบในการจ่ายสตางค์กาจัดเก็บเล่มละสิบบาทในส่วนของข้อมูลพื้นฐานบ่มีระเบียบบ่มีหลักเกณฑ์ในการจ่ายสตางค์นะเจ้าในเบื้องต้นในส่วนของเทศบาลเมืองดอกคำใต้เนี่ยเราได้ ประสานงานไปตั้งพัฒนาการอำเภอและก็พัฒนาการจังหวัดนะเจ้าเขาหารือไปจากจากที่เปิ้นได้มานิเทศนะเจ้าเปิ้นก็คือคำตอบเขาว่า เทศบาลสามารถเบิกจ่ายได้ โดย คำนึงถึงสถานะการเงินการคลังของอปทเป็นหลักซึ่งคำตอบตรงเนี้ยมันบ่สามารถใจในการเบิกจ่ายสตางค์กาจัดเก็บได้เลยเพราะตีทานมาเฮาใจอ้างกับสตงนะเจ้าสตงบา บายอมรับในในเงื่อนไขตรงนี้นะเจ้าเปิ้นบอกว่าในการจัดเก็บคุณเอาระเบียบที่ไหนมามาเบิกจ่ายนะเจ้าเปิ้นบ่ยอมรับเพราะฉะนั้นแนวทางแก้ไขในส่วนของเทศบาลเมืองดอกคำใต้นะเจ้าเอ่อหนึ่งเจ้าอยากให้แก้ไขระเบียบหรือจัดทำระเบียบรองรับในการเบิกจ่ายค่ะจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานตีเล่มละสิบบาทให้ชัดเจนนะเจ้าเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเราจะต้องไปจ่ายประโยชน์ในหลายๆด้านในการพัฒนาท้องถิ่นของเรานะเจ้า ถ้าปีนี้ในกรณีที่บ่สามารถแก้ไขระเบียบได้ทันหรือปีต่อไปเนี่ยบ่สามารถแก้ไขระเบียบได้เจ้าขอความอนุเคราะห์จาก ส่วน จังหวัดนะเจ้าหรือในส่วนผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องงบประมาณช่วยจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมในการจัดเก็บข้อมูลเล่มละสิบบาทให้ตั้งเทศบาลเมืองดอกคำใต้ตัวนะเจ้าแล้วก็คาดหวังไว้ว่าในโอกาสในปีต่อๆไปนะเจ้า อยากได้ระเบียบแนวทางในการทำงานในการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานที่ชัดเจนและก็ถูกต้องนะเจ้าสำหรับการทำงานในการลงพื้นที่หรือจัดเก็บเนี่ยตั้งตั้งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะเจ้าของเทศบาลเมืองดอกคำใต้เนี่ยเขาพร้อมนะเจ้าพร้อมทั้งแรงกายแรงใจที่จะลุยในพื้นที่เพราะเป็นบทบาทหน้าที่ที่เขาจะต้องดูแลพี่น้องเจ้าบ้านอยู่แล้วนะเจ้าเขาร้องขอแต่เพียงว่าระเบียบที่ชัดเจนในการเบิกจ่ายนะเจ้าระเบียบที่ชัดเจนในการทำงานในพื้นที่เพื่อรองรับนะเจ้าเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานของหมู่เฮานะเจ้าเจ้าในการดูแลพี่น้องเจ้าบ้านให้มีคุณภาพชีวิตดีๆต่อไปนะเจ้าขอบคุณเจ้าเจ้า